สวัสดีครับตู่เชียงใหม่นะครับ วันนี้มาส่งงานซ่อมนะครับ ให้ น้องคุณการเกษตรนะครับ ลูกค้าส่งมา วันก่อนส่งมาหนึ่งตัวครับ วันนี้อีกหนึ่งตัว ส่งมาตีปลอกสูบนะครับ ตีปลอก สวมปลอกใหม่นะครับ เครื่องตัดหญ้า Honda จี เอ็กซ์ สามสิบห้า สี่จังหวะนะครับ ตัวแท้ นะครับทางเราตีปลอกสูบให้นะครับ พร้อมลูกสูบแหวนในราคา หนึ่งพัน หนึ่งร้อย บาทครับ รวมค่าขนส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ ลูกค้า นะ ตัวนี้ จะสวมไปจะ ขัดไปให้พอดีหน่อยนะ นะครับ ตามนี้นะครับ ลงสุดขึ้นสุดลงสุดได้ปกตินะครับ ถ้าจะขัดหลวมเกินไปนะครับ มันจะเป็นควันนะครับ ผมจะขัดฝืดหน่อยนะครับ ลูกศรจะไป ชี้ไปตรง ไอ ดี นะครับ จะทำการจัดส่งให้ลูกค้าวันนี้เลยนะครับ น้องคุณการเกษตรนะครับ รอรับสินค้าได้เลยนะครับ ทางเราจะจัดส่งเก็บเงินปลายทาง หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ พร้อมแหวนนะครับ แหวนผมใส่ในกล่องไปให้นะครับ ลูกค้า ไม่ได้เอาข้อเหวี่ยงมานะครับ มีกิ๊บมีสลักอยู่ด้านในนะครับ เราจะจัดส่งให้วันนี้นะครับ น้องคุณการเกษตรนะครับ ตามนี้นะครับ สวัสดีครับ ตู่เชียงใหม่ครับ